สวัสดีค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะถ่ายลงช่องน้องพิมพ์นะคะ เพราะว่า เออน้องพิมพ์ก็จะจะลองทำขาเขาเรียกอะไรท่าอะไรขาพาดหัวเตียงนะเพราะว่าขายาวค่ะ ตัวอ่อน เดี๋ยวลองทำให้ดูนะคะ เนี่ย หัวชิดขอบเตียงแล้วก็ไม่ไม่พิมพ์ดึงขาตึงๆจะลูกได้ไหมไหวไหม
ถ้าขาตึงๆก็จะหมด
อืม ขาเขาไปถึงเนี่ย ถึงขอบเตียงเลยค่ะ ขายาวมาก ตัวอ่อนมาก ปวดขาไหมลูก อืมอ่ะอ่ะโชว์ห่อลิ้นนะอ่ะทำดีๆสิลูก เร็วๆห่อลิ้นพลิกลิ้นเนี่ยเอาลุกขึ้นนั่งดีๆช่วงที่บ้านตอนนี้ฝนตกนะคะ อยู่อัมพวาค่ะ อืมห่อลิ้นโอ้ยนี่นี่นี่ทำได้เลย ฝึกได้ไม่ฝึกไม่นานนะคะทำได้เลยค่ะทำลิ้นทองหยิบทองหยอด
ฝึกวันเดียว
ฝึกไม่นานไม่คิดว่าเขาจะทำได้นะคะขายาวมากเลยอะผอมขายาวแปดขวบนะคะ น้องพิมพ์
เมื่อก่อนก็
พลิกลิ้นห่อลิ้นทำลิ้นได้
<laughs> น่ารักเลย
ไหนฉีกขาดิฉีกขาโชว์ดิตัวอ่อนมาก เมื่อก่อนฉีกขาตรงเลยค่ะ
ต้องที่คุณฟ้า
ที่ไม่กว้าง ตอนนี้ไม่ค่อยได้ฝึกนะ ก็เลยน่ะ ประมาณนี้ ลองก้มลงมานี่แขนเหยียดตรงก้มได้ไหมไหวไหม เมื่อก่อนได้นะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ไปฝึก ถ้าไม่ได้ไปเรียนก็จะแข็งแล้วก็จะเจ็บเนี่ยทำท่าไม่ได้เลย ถ้าไปเรียนยิมนาสติกนี้ได้ท่าสวยๆเพียบเลยนะอืมเออท่านี้ก็ยาวขายาวใช่ มีท่าไหนอีกไหมที่ทำได้ ระวังจะเจ็บ เมื่อก่อนฉีกขาตรงมาก ตัวอ่อน ฝนตกอากาศดีมาก
ทำได้แค่
อืม ไม่เป็นไรลูกเราไม่ได้ไปเรียนไง มีโควิดเขาก็ปิดหมดน่ะ อ่ะโอเคก็ฝากกดไลค์กดติดตามในช่องน้องพิมพ์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้อง
ฝากติดตามเยอะๆนะคะ
อืม ติดตามเยอะๆนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องพิมพ์ด้วยนะคะ
ถ้ากดติดตามถึง ยี่สิบ คนเดี๋ยวจะทำคลิปลงเยอะๆเลย
ค่ะค่ะ ไว้เป็นจะได้เป็นกำลังใจให้น้องพิมพ์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะพิมพ์บ๊ายบายเพื่อนๆมาส่งจุ๊บส่งจุ๊บ